ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV AUTO GARAGE วันนี้เราจะพาคุณมาดูรถยนต์ Maruti Suzuki Jimny Alpha Automatic รุ่นปี 2025 กันอย่างละเอียดทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาเพื่อให้คุณรู้ทุกอย่างก่อนตัดสินใจซื้อ เริ่มจากภายนอกตัวรถ Jimny Alpha Automatic มาพร้อมดีไซน์ทรงกล่องที่แข็งแกร่งและกระทัดรัด ดูเป็นรถออฟโรดเต็มตัวขนาดความยาวประมาณ 3,985 มิลลิเมตร กว้าง 1,645 มิลลิเมตร สูง 1,720 มิลลิเมตร และฐานล้อ 2,590 มิลลิเมตร แม้จะขนาดเล็กแต่ให้ภาพลักษณ์ที่บึกบึนพร้อมลุย มีความสูงจากพื้นถึงตัวรอเรือถอถุง 210 มิลลิเมตร ช่วยให้ผ่านเส้นทางขรุขระได้ดีด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถตกแต่งด้วยโครเมียม และโป่งล้อขนาดใหญ่ที่เสริมความแข็งแรง ด้านข้างติดตั้งล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้ว ยางเศษ 195/80 R15 มีให้เลือกทั้งสี two-tone และ monotone เช่นแดง Sizzling Red พร้อมหลังคาสีดำ Kinetic Yellow พร้อมหลังคาสีดำขาว Pearl Arctic และเทา Granite Grey ด้านหลังมาพร้อมล้ออะไหล่ติดฝากระโปรงท้ายแบบคลาสสิกของรถออฟโรดทำให้ภาพรวมดูพร้อมผจญภัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ต่อมาที่ภายในห้องโดยสาร Jimny Alpha Automatic เป็นรถ 4 ที่นั่งซึ่งค่อนข้างพิเศษในกลุ่มนี้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาด 219 ลิตร ซึ่งเพียงพอต่อการเดินทางทั่วไป ภายในติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายมีปุ่มสตาร์ทรถอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบตรวจเช็คลมยาง TPMS และกระจกมองข้างปรับอุณหภูมิได้ ตัวห้องโดยสารตกแต่งแบบเรียบง่ายแต่แข็งแรง เบาะผ้าคุณภาพดีพวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบกึ่งดิจิทัล เบาะหลังพับได้แบบ 50 ต่อ 50 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านความปลอดภัยถือว่าครบครันมีถุงลมนิรภัย 6 จุดระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ESP ช่วยออกตัวบนทางชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ถือว่าปลอดภัยมากสำหรับ SUV ขนาดกระทัดรัดรุ่นนี้ภายในอาจไม่หรูหราเท่ารถ SUV ระดับพรีเมียม แต่เน้นความทนทานและใช้งานได้จริง ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่จิมนี่ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร 1,462 ซีซี แบบ K15B ให้กำลังสูงสุด 103 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิด 134.2 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดแบบ torque converter อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยตามมาตรฐาน ARAI อยู่ที่ประมาณ 16.3 กิโลเมตร ลิตรจุดเด่นคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD พร้อมช่วงล่างแบบแข็งแกร่ง 3 ลิงก์ Rigid AXL ที่ทำให้ผ่านทางวิบากได้ดีแม้กำลังเครื่องไม่แรงสุดในกลุ่ม แต่เหมาะมากสำหรับทั้งขับในเมืองและออกทริปผจญภัย พวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมง่ายรัศมีวงเลี้ยวเพียง 5.7 เมตรทำให้คล่องตัวในเมืองและถนนแคบๆ สุดท้ายคือราคารุ่น Jimny Alpha Ad ปี 2025 มีราคาเริ่มต้นประมาณ 1.429 ล้านรูปีอินเดียหรือคิดเป็นเงินไทยราว 6.5 แสนบาท โดยประมาณขึ้นอยู่กับภาษีและเมืองที่จำหน่าย หากรวมภาษีและค่าทะเบียนอาจอยู่ราว 1.67 ล้านรูปี หรือประมาณ 7.6 แสนบาทถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถขนาดกระทัดรัดที่มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อจริงมีฟีเจอร์ครบ และดีไซน์ไม่เหมือนใคร โดยสรุป Maruti Suzuki Jimny Alpha Automatic ปี 2025 คือรถ SUV ขนาดเล็ก 4 ที่นั่งที่พร้อมลุยทุกเส้นทางดีไซน์ภายนอกโดดเด่นภายในใช้งานได้จริงสมรรถนะเพียงพอสำหรับทั้งในเมืองและออฟโรด และราคาก็เหมาะสมกับความสามารถ หากคุณกำลังมองหารถออฟโรดขนาดกระทัดรัดที่มีเอกลักษณ์ ไม่ซ้ำใครนี่คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม MPV AUTO GARAGE อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่จากเราอีกในครั้งต่อไป